สวัสดีครับ ตอนนี้ทางเราได้เปิดสาขาใหม่นะครับ อยู่ศุภาลัยปาร์คศรีนครินทร์นะครับ อาคาร B นะครับ ชั้น สอง ห้อง หกแปดแปดทับเก้าห้า นะครับ เดินทางมาสะดวกนะครับ จะส่ง Grab มาก็ได้นะครับผม ยินดีให้บริการ
เคตัวนี้ ASUS นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ห้าหนึ่งหก พี เสียงพัดลมดังนะครับ นี่ดังชัดเจนเลยนะครับ รุ่นนี้ต้องเปลี่ยนยกคู่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนซิลิโคนระบายความร้อนใหม่ แล้วก็ตัว liquid ตัวระบายความร้อน วี แรม อะไรพวกนี้ใหม่หมดเลยทั้งชุดนะครับ ตัวนี้อุณหภูมิสูงมากนะครับ เครื่องนี้ เจ็ดสิบ องศาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจัดการครับ
เสียงพัดลมฝั่ง จี พี ยู ดังมากนะครับเนี่ย อุณหภูมิ ออกมาที่แกนใน ห้าสิบ แต่ที่ จี พี ยู อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องปิดก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว ใช้ไปยาวๆมันจะพัง แล้วก็แกะตอนร้อนไม่ได้ เพราะว่าชิปพวกนี้มันร้อนอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวจัดการให้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวซิลิโคนเก่านะครับ นี่ครับ ตัวมันจะแห้งแข็งนะครับ แล้วก็ มันไม่ระบายความร้อนนะครับ ส่วนตัว ที่ระบาย วี แรม นะครับ ตัวนี้ก็จะไปใช้ซิลิโคนพุตตี้นะครับ แล้วก็ตัว ซี พี ยู จี พี ยู จะใช้ตัว ที เอฟ เก้า นะครับผม อันนี้ พัดลมเดี๋ยวจะคลีนใหม่ทั้งหมดนะครับ เพื่อติดตั้งนะครับผม โอเคครับ อันนี้คลีนอัพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ พวก จี พี ยู ซี พี ยู นะครับ แล้วก็พวก วี แรม MOSFET นะครับ ก็ทำความสะอาด ใหม่ทั้งหมดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลงตัว ซิลิโคนใหม่ลงไปนะครับผม เราจะใช้ซิลิโคนพุตตี้ลงไปด้วยนะครับผม ครับ โอเคครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ รอส่งลูกค้านะครับ ลูกค้ามารับตัว Asus เอฟ เอ็กซ์ ห้าหนึ่งหก พี นะครับ เปลี่ยนพัดลมนะครับ ตัวนี้ วัดอุณหภูมิเทสให้ก่อนส่งนะครับ นี่เลยครับ ออกมาเหลือ สามสิบเก้า กว่านะครับผม จากเดิม ห้าสิบหกสิบ เลยนะครับ เครื่องรุ่นนี้ แล้วเดิมลูกค้าเปิดเทอร์โบไม่ได้นะครับ พัดลม ตอนนี้ใช้งานได้ครบทุกอย่างแล้วนะครับ ประกัน หก เดือนนะครับผม ขอบคุณครับ